ด่วนกระทรวงสาธารณสุขประกาศวันนี้นะครับ ยกระดับเตือนภัยโควิด -19 สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้มีประกาศด่วนออกมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เตรียมยกระดับขึ้นสู่ระดับที่ 4 เพื่อป้องกันโควิด -19 รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปฟังด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันในคราวต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ประกาศด่วนนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขวันนี้เลยนะครับ ก็คือประกาศเตือนภัยโควิด -19 ปรับเป็นระดับที่ 4 เกือบสูงสุด เพราะว่ามีทั้งหมด 5 ระดับนั่นเองนะครับ เพิ่มมาตรการปิดสถานที่เสี่ยง แล้วก็ชะลอการเดินทางจำกัดการรวมกลุ่ม ซึ่งจะยังไม่ส่งสัญญาณล็อกดาวน์นะครับ เมื่อเวลา 8:30 น.ของวันนี้นะครับที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ซึ่งท่านเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้แถลงข่าวสถานการณ์โควิด -19 ว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับได้ยกระดับการเตือนภัยโควิด -19 จากเดิมระดับที่ 3 ปรับขึ้นเป็นระดับที่ 4 ซึ่งจะมีข้อแนะนำและมาตรการเพิ่มขึ้น อาจจะมีการปิดสถานที่เสี่ยง ที่อาจจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อ มีการเพิ่มมาตรการต่างๆ ให้มากขึ้นในสถานที่เสี่ยง รวมถึงชะลอการเดินทางนะครับ เช่น การไปทำงานก็ให้ทำงานที่บ้าน หรือว่า work from home การเดินทางข้ามจังหวัดก็ขอให้ชะลอไว้ก่อนนะครับ การเคลื่อนย้ายของหรือคนเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการจำกัดการรวมกลุ่มกันนะครับทำกิจกรรมต่างๆ ต้องมีมาตรการเคร่งครัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ รวมกลุ่มให้ลดลงไม่ให้แพร่เชื้อ ทั้งนี้นะครับขอความร่วมมือประชาชนและก็สถานประกอบการ ปฏิบัติตามมาตรการ VUCA อย่างเคร่งครัด ก็คือรับการฉีดวัคซีนตามกำหนดนะครับ ป้องกันตนเองครอบจักรวาลทุกที่ทุกเวลา สถานประกอบการมีระบบโควิด -19 Free Setting และก็ตรวจ ATK สม่ำเสมอนั่นเองนะครับ สรุปสถานการณ์สั้นๆเลยนะครับว่าผู้ป่วยอาการหนักและก็เสียชีวิตเนี่ยลดลงครับ แต่ว่าการติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่ามีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ด้วยการเข้าใช้บริการสถานที่ระบบปิดในร้านอาหารกึ่งผับบาร์มีกิจกรรมงานเลี้ยง งานบุญทางศาสนาที่อาจจะมีการระวังไม่เพียงพอ จึงทำให้การระบาดการเดินทางต่างๆเนี่ยนะครับมีผลต่อการแพร่กระจายเชื้อนั่นเอง อยากจะให้ประชาชนที่กลับมาจากต่างจังหวัดนะครับได้เฝ้าระวังอาการตัวเองอย่างน้อยเนี่ยนะครับ 14 วัน หากทำงานจากที่บ้านได้หรือว่า work from home ก็จะดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในสัปดาห์แรกนะครับ ขอให้ตรวจ ATK เป็นประจำ เพื่อให้เราเนี่ยนะครับพบเชื้อได้เร็ว และควบคุมป้องกันอย่างรวดเร็วด้วยนั่นเองนะครับ จังหวัดต่างๆ ต้องเน้นบังคับใช้กฎหมาย กรณีที่พบผู้ติดเชื้อ เช่นเดียวกันกับร้านอาหารหรือว่าสถานบริการต่างๆนะครับอย่างเคร่งครัด และก็ให้ปฏิบัติตามมาตรการโควิด -19 Free Setting อย่างเคร่งครัดด้วย ซึ่งนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่จะมีการล็อกดาวน์หรือไม่นั้นว่า จากการแถลงของนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับเน้นย้ำชัดเจนว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์แต่จะจำกัดการทำกิจกรรมสถานที่เสี่ยงเช่นในที่แออัดอากาศไม่ถ่ายเทเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนั่นเองนะครับและนั่นก็เป็นการประกาศยกระดับส่วนมาตรการต่างๆที่จะออกมาจะต้องมีการหารือร่วมกับศบคก่อนนะครับจึงจะประกาศใช้นายแพทย์โอภาสได้กล่าวเอาไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าสำหรับแต่ละระดับจะมีมาตรการป้องกันควบคุมโรคสำคัญแตกต่างกันออกไปตามที่กรมควบคุมโรคได้กำหนดดังนี้นะครับระดับที่1เนี่ยนะครับไปสถานที่เสี่ยงได้ทุกแห่ง ร่วมกิจกรรมได้แบบ New Normal นะครับโดยการสวมแมสล้างมือและก็เว้นระยะห่างนั่นเองนะครับและสามารถโดยสารขนส่งสาธารณะได้การเดินทางเข้าประเทศโดยปกติส่วนระดับที่2นะครับกลุ่มผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวหญิงตั้งครรภ์และก็ผู้รับวัคซีนไม่ครบงดเข้าสถานบันเทิงเลี่ยงเข้าสถานที่ปิดหรือว่าแออัดเลี่ยงร่วมกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มจำนวนมากเลี่ยงโดยสารขนส่งสาธารณะทุกประเภทนะครับแล้วก็เลี่ยงไปต่างประเทศเข้าประเทศแบบกักตัวด้วยนะครับและต่อมาระดับที่3นี่นะครับทุกคนงดเข้าสถานบันเทิงเลี่ยงเข้าสถานที่ปิดหรือว่าแออัดกลุ่มผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวหญิงตั้งครรภ์และผู้รับวัคซีนไม่ครบเนี่ยนะครับเลี่ยงร่วมกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มจำนวนมากเลี่ยงการโดยสารขนส่งสาธารณะทุกประเภทงดไปต่างประเทศคนทั่วไปเลี่ยงเดินทางไปต่างประเทศเข้าประเทศแบบกักตัวด้วยนะครับอันนี้คือระดับที่3และระดับที่4ซึ่งประกาศใช้ในตอนนี้เลยนะครับทุกคนเนี่ยงดไปรับประทานอาหารร่วมกันหรือดื่มสุราในร้านงดเข้าสถานที่เสี่ยงทุกประเภทเลี่ยงเข้าใกล้ผู้อื่นนอกบ้านงดร่วมกิจกรรมกลุ่มนะครับงดโดยสารขนส่งสาธารณะทุกประเภทงดไปต่างประเทศและก็เข้าประเทศแบบกักตัวด้วยนะครับ และระดับที่5นะครับซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดก็คือทุกคนเนี่ยนะครับงดออกนอกบ้านหากจำเป็นเพื่อการดำรงชีวิตเช่นตรวจรักษาหรือว่าซื้ออาหารของใช้เนี่ยนะครับสามารถทำได้แต่งดรวมกลุ่มกันมากกว่า5คนงดใกล้ชิดกันในบ้านผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยนะครับงดออกนอกบ้านหากจำเป็นให้ใช้รถส่วนตัวแล้วก็คัดกรองห้ามไปต่างประเทศแล้วก็เข้าประเทศแบบกักตัวด้วยนะครับ สำหรับเนื้อหาข่าวนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับและนี่ก็เป็นประกาศด่วนจากกระทรวงสาธารณสุขที่วันนี้ยกระดับนะครับเพิ่มมาตรการจากระดับที่3ขึ้นสู่ระดับที่4เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะครับคาดว่าเดี๋ยววันที่7มกราคมนี้ศบคชุดใหญ่หลังจากประชุมเสร็จแล้วนะครับจะให้ข้อมูลกับประชาชนอีกครั้งหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ